สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนวิชาศิลปะกันค่ะ แต่ก่อนอื่นเลย teacher มีคำคล้องจองสนุกๆมาพาเด็กๆท่องด้วย เดี๋ยวเราไปท่องคำคล้องจองกันก่อนนะคะ เด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วไปท่องพร้อมๆกันเลยค่ะ มีผลสีแดง ราคาไม่แพง หนูหนูชอบกิน คุณแม่หั่นเป็นชิ้นชิ้นหนูหนูชอบกินแอปเปิ้ลสีแดง เด็กๆทราบไหมคะว่าคำคล้องจองนี้เป็นคำคล้องจองเกี่ยวกับอะไรคะเด็กๆ ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักทราบไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะ นั่นก็คือคำคล้องจองเกี่ยวกับ แอปเปิลนั่นเองค่ะเด็กๆเรามาดูกันนะคะแอปเปิลมีสีอะไรบ้างคะเด็กๆ เรามาดูกันก่อนมีสีอะไรคะเด็กๆ ถูกต้องแล้วค่ะ สีแดงนั่นเอง เอ๊ะสีแดงภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคะ เรียกว่า red นั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูแอปเปิลอีกสีหนึ่งค่ะ สีอะไรคะเด็กๆ สีเขียวนั่นเองค่ะ แล้วสีเขียว ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคะเด็กๆ เรียกว่า green นั่นเองค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับแอปเปิลกันนะคะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาดูกันก่อน เอ๊ะแอปเปิลสะกดยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เด็กๆช่วยกัน spell ไปพร้อมๆกันนะคะ ตัวแรกเลย A P P L E apple อีกรอบนึงนะคะเด็กๆ A P P L E apple เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เรารู้จักคำศัพท์กันไปแล้ว เดี๋ยวเราไปฝึกทำงานศิลปะกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาทำใบงานศิลปะกันนะคะเด็กๆ วันนี้นะคะเรามาดูโจทย์กันก่อนเลย ให้เด็กๆนะคะ ใช้กระดาษสีในการฉีกปะ แล้วก็เอามาปะติดลงไปในภาพแอปเปิลกันนะคะเด็กๆ เด็กๆเห็นไหมคะว่านี่ภาพอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ภาพแอปเปิลนั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาสะกดคำกันก่อนนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะเด็กๆมาดูกันเลยนะคะ ตัวอักษรตัวแรกเลย เด็กสะกดตามเลยนะคะ A P P L E apple เด็กพูดตามค่ะ apple เรารู้จักแล้วค่ะว่าภาพนี้คือภาพแอปเปิลต่อไปเดี๋ยวเรานะคะ จะไปทำไมคะ ฝึกเขียนนะคะ แต่ก่อนที่จะฝึกเขียน เด็กๆจะต้องเตรียมดินสอก่อนเลยนะคะ เด็กๆต้องใช้ดินสอในการทำไมคะ ในการเขียนงานกันก่อนนะคะ แต่ teacher นะคะ มีปากกาแบบนี้ เพราะว่า teacher จะต้องเอามาเขียนให้เด็กดูเป็นตัวอย่างกันก่อนนะคะ เด็กๆต้องใช้ดินสอในการเขียนงานนะคะ ก็ยกตัวอย่างเลยเรามาดูตัวอย่างการเขียนมันจะไม่ได้ เดี๋ยวให้เด็กๆนะคะใช้ดินสอในการเขียนงานนะคะตามรอยปะเลยนะคะแต่วันนี้ teacher จะใช้ปากกาแบบนี้เขียนเพราะว่าจะให้เด็กเห็นชัดเจนนะคะมาดู teacher เขียนตามเลยนะคะเด็กๆมาดูตัวแรกกันเลยค่ะ เด็กเขียน letter A กันก่อนนะคะ ลากเฉียงลงมาลากเฉียงลงมานะคะเด็กๆแล้วก็ขีดเส้นตรงแนวนอนนะคะ ตัวที่หนึ่งเสร็จแล้วถ้าตัวถัดไป letter P ลากตรงลงมา เด็กๆก็โค้งชุบ ตัวถัดไปเหมือนเดิมเลยค่ะ letter P ลากตรงลงมา แล้วก็โค้งปิดชุบ ถัดไป letter L เด็กก็ลากตรงลงมานะคะแล้วก็ขีดเส้นตรงมาแบบนี้เลยค่ะตัวสุดท้าย letter E เด็กๆก็ลากเส้นตรงลงมานะคะแล้วขีด ตรงข้างบนหนึ่งขีด ขีดตรงกลางอีกหนึ่งขีดนะคะเด็กๆแล้วก็อีกเส้นหนึ่งนะคะแล้วก็ขีดลากตรงมาเลยค่ะเด็กๆเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆเขียนเสร็จกันหรือยังคะกันก่อนนะคะเด็กๆพร้อมๆกันเลยนะคะ A P P L E Apple อีกรอบนึงค่ะ Apple โอเคค่ะเด็กๆไปฝึกอ่านกันด้วยนะคะต่อไปเดี๋ยวเราจะไปทำ ฉีกปากกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ในการ ทำงานศิลปะกันนะคะเด็กๆเด็กๆเห็นไหมคะว่านี่คืออะไร กาวนั่นเองค่ะกาวภาษาอังกฤษเรียกว่า glue ถัดไปค่ะ เรามาดูนะคะนี่คือ กระดาษสีนั่นเองค่ะกระดาษสีอะไรคะเด็กๆสีแดงนั่นเองค่ะสีแดงภาษาอังกฤษเรียกว่า red นะคะถัดไป มีกระดาษสีเหมือนกันค่ะแต่เป็นกระดาษสีอะไรคะเด็กๆกระดาษสีเขียวนั่นเองค่ะสีเขียวภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคะ green นั่นเองค่ะเด็กๆเดี๋ยวเรานะคะมาทำไมคะลงมือในการทำ ใบงานกันเลยค่ะเด็กๆก่อนอื่นเลยนะคะให้เรานะคะ ทากาวลงไปที่ภาพอะไรคะภาพแอปเปิลกันก่อนนะคะเด็กๆใช้กาวทาลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็นำมาเลยค่ะ กระดาษสีที่เราฉีกเนี่ยค่ะเด็กฉีกแบบนี้นะคะฉีกแบบนี้นะฉีกแบบนี้นะ ฉีกแบบนี้นะที่เราฉีกนะคะเสร็จแล้วเราก็นำมาปะติดลงบนนะคะภาพแอปเปิลนะคะ ติดลงไปเลยนะคะเด็กๆติดไปรอบๆเลยติดให้ทั่วเลยนะคะ เด็กๆกดลงไปด้วย กดลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวติดลงไปเลย ค่อยๆติดลงไปนะคะเด็กๆ แล้วก็ใช้มือกดลงไปด้วยนะ เป็นยังไงคะทำเสร็จกันหรือยังคะเด็กๆ ติดลงไปเลยนะคะ ต่อไปเรามาติดใบของแอปเปิลกันนะคะเด็กๆ ใบสีอะไรนะเด็กๆคะ สีเขียวนั่นเอง เดี๋ยวเราก็จะทำไหมคะทากาแล้วก็ติดกระดาษสีเขียวของเราติดลงไปเลยนะคะเด็กๆ กดและติดลงไป เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ทำเสร็จหรือยังคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ใบงานของเด็กเสร็จหรือยังคะ ของ teacher เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆ เป็นภาพแอปเปิลนั่นเองค่ะ แอปเปิลผลสีอะไรคะของเด็กๆ ของ teacher เป็นสีแดงนะคะ เด็กดูเลยนะคะ ถัดไปใบสีอะไรคะเด็กๆ ใบสีเขียวนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรานะคะมาทบทวนคำศัพท์กันก่อนเลยนะคะ เด็กสะกดตามเลยนะคะ A P P L E Apple เด็กๆพูดตามนะคะ A P P L E Apple โอเคนะคะเด็กๆ ลองไปฝึกทำกันดูแล้วก็นำใบงานของเด็กนะคะ มาส่ง teacher ด้วยนะคะในวันเปิดเทอมนะคะ วันนี้ก็หมดเวลาแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ เราทำงานศิลปะกันเสร็จไปแล้วนะคะเด็กๆ ต่อไปเดี๋ยวเรามาทบทวนคำศัพท์กันนะคะ คำศัพท์ของเราก็คือคำว่าอะไรนะคะเด็กๆ แอปเปิลนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาทบทวนการสะกดคำอีกรอบหนึ่งนะคะ เด็กสะกดไปพร้อมๆกับ teacher เลยนะคะ A P P L E Apple อีกรอบหนึ่งค่ะ A P P L E Apple เด็กๆไปฝึกสะกดคำดูนะคะ แล้วอย่าลืมส่งคลิปมาให้ teacher ดูบ้างนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย